นะจะแยกความเป็นอริยชนได้อย่างไรคำว่าอริยชนคือผู้เห็นภัย ผู้เห็นโทษ เห็นโทษ ของการเกิด เนี่ย คือเห็นโทษของความเกิดมาเป็นคน เห็นโทษของการเกิด เห็นโทษของโลกใบนี้ประหนึ่งว่า ผู้ที่รู้สึกตัวว่าตัวเองนี้กำลังหลับไหลกำลังฝันอยู่ รู้สึกตัวว่ากำลังฝันอยู่จึงพยายามปลุกตัวเองให้ตื่นจากฝันนั้น นั่นเรียกว่า อริยะ นะผู้เห็นข้าศึกนะ อริ หรือเรียกผู้เห็นภัยแห่งวัฏฏะสงสารนี่ วัฏฏะสงสารคืออะไร ภพทั้งหลายนี่ ผู้เห็นภัย นะไม่ได้แสวงหาความสุขนะ ผู้เห็นภัยเนี่ยผู้เห็นภัยเนี่ยไม่ใช่ผู้แสวงหาความสุข นะแต่ปุถุชนนี่คือผู้แสวงหาความสุข บัณฑิตชนก็คือผู้แสวงหาความสุข แต่พระอริยชนไม่ใช่ผู้แสวงหาความสุข แต่คือผู้เห็นภัย เนี่ยอริยะ ผู้เห็นภัยแห่งวัฏฏะสงสารเนี่ย เห็นโทษแห่งการทำความผิด เห็นภัยของกิเลส เห็นโทษของสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม นะจึงพยายามฝึกตนเองให้มันดี นะ ฝึกตัวเองให้มันดี นะฝึกตัวเองให้เลิศให้มีสมบัติที่ดี เห็นไหมเพราะเห็นโทษของความไม่ดี เห็นโทษของการที่ทำความผิด นะ หากทำอย่างนี้ ผลย่อมเกิดอย่างนี้ พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านจะงดเว้นขาดไม่ทำ นะเป็นยากไหมพระอริยะ ไม่ยากเลย เป็นผู้เว้นขาดจากความชั่วทั้งปวงก็เรียกว่าผู้มีศีล เห็นไหม เป็นผู้มีศีล เป็นผู้มั่นคงในพระรัตนตรัย คำว่ามั่นคง คือไม่ได้หมายความว่า ไปมั่นคงกับบุคคลภายนอก นะไม่ได้มามั่นคงกับครูบาไม่ได้มั่นคงกับหลวงตา ไม่ได้มามั่นคงกับครูบาอาจารย์องค์ใด ที่เป็นบุคคลภายนอก นะคำว่าพระรัตนตรัย คือความมั่นคงในใจ ที่มีต่อหลักแห่งศาสนา หลักแห่งศีลแห่งธรรม นะ ไม่สั่นคลอนคือใจเราไม่สั่นคลอนจากศรัทธานั้น ต่อให้คนบนโลกใบนี้ นะ จะไม่เคารพ ไม่ศรัทธาในหลักพระศาสนาเลย แต่หัวใจเราก็จะไม่สั่นคลอนจากศาสนา นั่นแหละเรียกว่าผู้มั่นคง ผู้ไม่หวั่นไหว ในพระรัตนตรัย <coughs> มีไอดอล นะเป็นด้อมเรียกเป็นด้อมสมัยนี้เรียกว่าด้อม สมัครสมาชิกเป็นด้อมแล้ว นะ เป็นด้อมเป็นไอดอลมีไอดอล และไม่เปลี่ยนไอดอลตนเอง นะไม่เปลี่ยนเราจะเป็นด้อมพระพุทธเจ้า นะ เราก็จะไม่เปลี่ยนไปเป็นด้อมของ องค์อื่น และเราจะอาศัยไอดอลเรานั่นแหละ นะอาศัยการสอนของท่านคำสอนของท่าน นะเราจะเดินตามคำสอนพระธรรมคำสอนของท่าน <coughs> เนี่ย หันพัดลมไปด้านอื่นหน่อย <coughs> นี่เรียกว่าเป็นผู้มั่นคงไม่หวั่นไหว นะ มั่นคงในคุณงามความดีมั่นคงในกรรมดี มั่นคงในกฎแห่งกรรม นะคือกระทำสิ่งใดย่อมได้รับผล สิ่งนั้น เนี่ยเป็นผู้มั่นคงจะไม่กล่าวโทษดินฟ้าอากาศ จะไม่กล่าวโทษบุคคลอื่น ครูบาถึงบอกว่าพระอริยเจ้าทั้งหลายเนี่ยที่เป็นผู้ไม่เสื่อมเนี่ยต่อให้คนอื่นทำเสื่อมพระศาสนาก็ตาม อย่างที่โลกเราเห็นว่าพระวัดนี้พระองค์นั้นองค์นี้ทำให้ศาสนาเสื่อม อันนั้นของปุถุชน ความเสื่อมนี้เป็นของปุถุชน ปุถุชนย่อมเห็นว่าศาสนา ไฟจะชอบดับช่วงนี้ ดับก็ดีนะได้พักคอ ความเสื่อม มีเฉพาะในปุถุชน พระอริยเจ้าทั้งหลายตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ท่านไม่เสื่อม เพราะท่านไม่ได้มองที่ภายนอก ศรัทธาท่านเห็นว่า ศรัทธาจะเจริญ หรือเสื่อม อยู่เพียงแค่ในใจของท่านเหล่านั้น แต่ปุถุชนจะมองออกไปภายนอกว่า ความเสื่อมเพราะบุคคลนั้นเพราะบุคคลนี้ นะเคยได้ยิน คำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ท่านตัดถึงความเสื่อมของศาสนาท่านบอกว่า ศาสนาจะเสื่อมเพราะพุทธบริษัทสี่ จะไม่เสื่อมเพราะลัทธิอื่น ศาสนาอื่น ฟังให้ดีนะท่านบอกเลยว่าจะไม่เสื่อมเพราะลัทธิอื่นศาสนาอื่น จะไม่เสื่อมเพราะดินฟ้าอากาศ นะ จะเสื่อมเพราะพุทธบริษัทสี่ ทำไม ศาสนาจะไม่เสื่อมเพราะ ลัทธิอื่น นะศาสนาอื่นเพราะคนเหล่านั้น ไม่มีศรัทธาในพระพุทธ ในพระรัตนตรัย ในเมื่อไม่มีย่อมไม่เสื่อม หลักการง่ายๆ นะ และท่านยังบอกว่าจะไม่เสื่อมเพราะดินฟ้าอากาศ ไม่เสื่อมเพราะภายนอก เพราะอะไร เพราะภายนอกไม่ได้มี พระรัตนตรัย ไม่ได้มีศาสนา แต่จะเสื่อมเพราะพุทธบริษัทสี่ก็เพราะอะไร ก็เพราะพุทธบริษัทสี่นี่แหละมีศรัทธา เมื่อมีจึงเสื่อม มันมีอยู่สองอย่าง จะเจริญหรือเสื่อมเท่านั้น อยู่ที่ใจเรา เจริญก็เจริญในใจเรา เสื่อมก็เสื่อมในใจเรา ไม่เกี่ยวกับบุคคลอื่น ไม่เกี่ยวเลย หากเรายังมองเห็นว่า ศาสนาเราเนี่ยจะเสื่อม เพราะคนอื่น เพราะบุคคลอื่นแสดงว่าเราไม่มีศาสนาในใจเราเลย ครูบาพูดอยู่ตลอดว่า ต่อให้คนบนโลกใบนี้ไม่นับถือศาสนาเลยก็ตาม ไม่นับถือศาสนาพุทธไม่เคารพพระพุทธเจ้าเลยก็ตาม หากครูบายังมีลมหายใจอยู่ ศาสนานี้จะไม่เสื่อมไปจากใจของครูบา เราไม่ได้พูดด้วยความโอ้อวดด้วยความอวดดี ด้วยความยกตนข่มท่านแต่เราพูดให้เห็นถึงว่าศาสนา มันเป็นเรื่องของจิตใจ พูดเพื่อให้สำรวจลงมาดูใจเรา ความดีหรือความชั่วก็เช่นกัน เพราะใจเรา ครูบาพูดชี้ลงมาที่ใจเสมอ แม้แต่ เรามองเห็นคนอื่นดีคนอื่นชั่ว นะ และกล่าวตัดสิน ในใจนี้เกี่ยวตัดสินเขาแล้ว นะก็เพราะใจเราอีก ยกตัวอย่างเช่นว่า ครูบากำลังแสดงธรรม หรือสนทนา ทุกคนได้ยินเหมือนกันหมด ไม่ผิดเพี้ยนไปจากกันเลยแม้แต่น้อย อย่างคลิปหนึ่งที่ ญาติโยมเขาตัด นะ ไปลงในโซเชียลต่างๆ ในนั้นจะมีความเห็นมากมาย ทั้งที่ทุกคนได้ยินเหมือนกันได้ฟังเหมือนกัน ไม่ต่างกันเลย บางคนได้ประโยชน์บางคนได้โทษ นะหากมองไปภายนอกก็จะโทษผู้แสดง คือโทษตัวครูบาเอง ว่าเราเนี่ยแสดงถูกหรือแสดงผิด คนที่มีข้อมูลตรงกับเรา และเห็นด้วยก็ว่าเรานี้ดี คนที่มีข้อมูลไม่ตรงกับเราและไม่เห็นด้วยก็ว่าเรานี้ผิด อันนั้นเป็นขั้นของข้อมูล นำไปสู่ความเห็น นำไปสู่การตัดสิน เห็นไหมเมื่อตัดสิน นะเมื่อเข้าไปตัดสินปุ๊บ นะย่อมมีโทษและมีประโยชน์ ฟังเหมือนกันแต่ได้ไม่เหมือนกันเนี่ย ครูบายังชี้ลงไปว่ามันอยู่ที่ตัวผู้แสดงจริงหรืออยู่ที่เรา เชื่อความเห็นตนเอง นะทิฏฐิ คือความเห็น ความเห็นนำไปสู่ถูกและผิด ธรรมะอยู่เหนือถูกเหนือผิด หากยังหลงอยู่ในถูกในผิด นะย่อมได้รับผลแห่งความเห็นเหล่านั้น ผู้มีสติปัญญา เห็นความเห็นเป็นเพียงแค่ความเห็นเห็นถูกเป็นเพียงแค่ถูกเห็นผิดเป็นเพียงแค่ผิด ไม่หลงเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในถูกและผิดนั้น ถูกก็เท่านั้นผิดก็เท่านั้นเป็นสมมุติ เป็นเรื่องของโลก นะ นี่คือผู้มีปัญญา ภูมิธรรมภูมิจิตท่านอยู่เหนือถูกเหนือผิด อยู่นอกเหตุเหนือผล ท่านไม่วนอยู่ในความเห็นของท่านอีกต่อไปแล้ว ท่านได้ทำลายแล้วแห่งทิฏฐิ ความเห็นในใจท่าน คลองแห่งความเขาเรียกว่าคลองแห่งคำพูดหรือคลองแห่งความเห็นที่จะนำไปสู่การตัดเห็นได้ถูกตัดขาดลงแล้ว ได้ถูกทำลายลงแล้วจึงเกิดสภาวะอุเบกขาเรียกว่าสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็น แต่รู้ในนัยยะสมมุติว่าถูกหรือผิดรู้เช่นเดิม แต่ความยึดมั่นหรืออุปทาน ที่จะยึดว่าต้องเป็นเช่นนั้นไม่มีต่อไป สัมผัสรู้เรียกว่าสัมผัสเรียนรู้แล้วก็ปล่อย เรียกว่ามันไหลมันสัมผัสแล้วมันก็ไหลหนีไม่เก็บกัก ไม่บันทึก ไม่บันทึกไว้ นี่คือคุณธรรมหรือภูมิจิตของพระอริยเจ้าทั้งหลาย ผู้ที่ท่านมีสติปัญญา ผู้ที่เข้าถึง คุณธรรมของความเป็นอริยะ ท่านจะไม่เที่ยวไปตัดสินคนนั้นตัดสินคนนี้ เพราะสติปัญญาของท่านนี่แหละ ตัวสติปัญญาที่พระพุทธองค์ท่านได้มอบไว้ให้เนี่ยมันเลิศ มันเป็นของเลิศของประเสริฐ นะเป็นของที่สัมผัสได้ยากเช่นกัน เพราะไอ้ความเห็นนี่แหละ นะกิเลสเนี่ยมันก็มีอำนาจเหมือนกันนะ คนที่ ไอ้ความชั่วเนี่ยยังพอมองเห็นได้นะ การเบียดเบียนคนอื่นในนามแห่งความชั่วเนี่ยมองง่าย เป็นอย่างไรการเบียดเบียนคนอื่นในนามแห่งความชั่วการลักขโมย นะ การเบียดเบียนเขาด้วยการลักขโมยเนี่ยก็เรียกว่าเบียดเบียนคนอื่นในนามแห่งความชั่ว เห็นง่าย และสัมผัสได้ง่ายแต่การเบียดเบียนและทำลายผู้อื่นในนามแห่งความดีนี่เห็นได้ยาก นะ นี่แหละกิเลส การเบียดเบียนคนอื่นทำลายคนอื่นในนามแห่งความดี เป็นอย่างไร นะสำคัญว่าตัวเองดีสำคัญว่าตัวเองถูก และไปกล่าวทำลายกล่าวเหยียบย่ำผู้อื่น ด้วยความเห็นของตน นี่ความเห็นที่มันว่ามันถูกมันผิดมันดีนั่นแหละ นะยกตัวอย่างหากเป็นพระ นะ ก็เห็นว่าตัวเองเนี่ย ทำถูกต้อง ในหลักคำสอนในพระวินัย เรานี่เป็นผู้ศึกษาในคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ มีความรู้มีความชำนาญในคำสอนของพระพุทธเจ้าปฏิบัติแบบนี้แหละถูกต้อง ไอ้ความเห็นที่ว่าตัวเองถูกเนี่ย เที่ยวไปเทียบเหมือนมีไม้เนี่ย ไม้นี่แหละพอดี ไม้เนี่ยไม้เท้านี่พอดีเลย นะทีนี้ไปเจอคนอื่นถือไม้เท้าที่สั้นกว่าอันนั้นมันสั้น ไม่พอดี ไปเจอคนอื่นที่ถือไม้เท้าที่ยาวกว่าอันนั้นมันยาว ไม่พอดี เพราะอะไรเพราะสำคัญมั่นหมายว่าไม้ของตนเองนี้ พอดี และถูก นะ นี่แหละ นะเรียกว่าความยึดมั่นถือมั่น นะเมื่อสำคัญว่าตนเองถูกเมื่อไหร่ นะ ย่อมเป็นภัยคนรอบข้างนี่อยู่ใกล้ไม่ได้หรอกคนประเภทนี้ เขาอยู่ใกล้ไม่ได้คนประเภทนี้จะไม่ค่อยมีมิตร เพราะจะเที่ยวเอามาตรฐานของตัวเองไปเทียบไปวัด เนี่ยคนไหนที่ไม่ได้มาตรฐานตัวเองอยู่ไม่ได้ นะไล่หนีหมดห้ามมาใกล้ นี่แหละเบียดเบียนคนอื่นในนามแห่งความดี สำคัญว่าตัวเองถูก เราจะเห็นในโซเชียลมากมายเลย นะเราจะเห็นในโซเชียล นะยกตัวอย่างหลักๆเลยก็ ผู้ที่ศึกษา ธรรมะแล้วหลงว่าตัวเองถูกต้องเนี่ยเที่ยวไปตำหนิคนนั้นตำหนิคนนี้อย่างคนที่มาตำหนิครูบาในไลฟ์อย่างนี้ก็มี ก็เพราะสำคัญว่าตัวเองถูก นะ สำคัญว่าตัวเองเนี่ยเข้าใจถูกเนี่ยเรียกว่า ความเห็น เรียกว่ายึดมั่นถือมั่นในความเห็นของตนอย่าลืมนะว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนให้ทำลายคลองแห่งความเห็นคำว่าคลองคืออะไร ล่องคลองอ่ะคือล่อง เส้นทาง นะสิ่งที่มันนำพาสิ่งนี้มา ยกตัวอย่างเช่นคลองน้ำมันจะนำพาน้ำไหลมามันก็จะไหลมาคลองเดิมนั่นแหละ ไม่เปลี่ยนคลองหรอกน้ำ เพราะมันมีร่องไว้แล้ว ก็จะคิดไปอันเดิมๆคิดไปสิ่งเดิมๆนั่นเรียกว่าคลองแห่งความเห็นความเห็นเดิมๆผู้ที่ทำลายความเห็นลงได้นะหลวงตาท่านบอกว่าสิ้นคิด นี่แหละ ความคิดของท่านมันคือสิ่งนี้แหละ สิ้นคิดคือพูดง่ายๆหากไม่เข้าใจคำว่าสิ้นคิดคือไม่ตัดสิน เลิกตัดสินคนอื่นแล้วคือเลิกส่งจิตออกนอกไม่ส่งจิตออกนอกแล้ว เรียกว่าสิ้นคิด ไม่ตัดสิน นะทุกอย่างเรียนรู้สัมผัสเรียนรู้แล้วไม่ตัดสิน นะไม่ว่าจะเป็นคนข้างนอกครูบาถึงบอกว่าผู้ที่มีธรรมะจึงมองไม่เห็นคนชั่ว จำไว้นะ ผู้ที่หัวใจเป็นธรรมะเนี่ยจะมองไม่เห็นคนชั่วเพราะอะไรเพราะเขาไม่มองออกไปข้างนอก เพราะดีชั่วไม่ได้อยู่ที่นั้นไม่ได้อยู่ข้างนอกอยู่ที่เขาเป็นผู้ตัดสิน ดีหรือชั่วเราเป็นผู้ตัดสิน ถูกหรือผิดเราเป็นผู้ตัดสิน ท่านทำลายคลองตรงนี้ได้มันจะไม่มีไง ท่านยังอยู่เหนือถูกเหนือผิดแต่รู้ดีรู้ชั่วรู้ไปตามหลักแห่งสมมุตินั้น แต่อยู่เหนือสิ่งเหล่านั้น ความดีหรือความชั่วจึงไม่สามารถเป็นภัยต่อจิตใจท่านเหล่านี้ได้ นี่เรียกว่า คุณธรรมของพระอริยะ นะเนี่ย ตัวนี้คือสิ่งสำคัญ นะสิ่งสำคัญ เมื่อจิตใจเราเป็นสมาธิแล้วมันจะหมุนมาเรียนรู้สิ่งนี้อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสมาธิอย่าไปหลงในสมาธิ นะ ต้องหมุนเข้ามาสู่ปัญญาชนิดนี้ให้ได้ มาทำลาย ตัณหา เขาจะคำว่าตัณหาไหม ความอยากในใจเรา นะ ความยึดทำให้เราทุกข์ เมื่อกำสิ่งใดยึดสิ่งใดไว้แล้วไม่ปล่อยทำให้เราทุกข์ ความยึดจะเกิดขึ้นเมื่อมีความอยาก นะ จะเกิดความอยากได้ก็ได้เมื่อได้ลิ้มรสชาตินั้น ได้สัมผัสรสชาตินั้น คนที่เคยเสพรสชาตินั้น จึงจะเกิดความยึดเมื่อมีความยึดจะมีความอยาก นั่นธรรมชาติการทำงานของจิตที่ขาดสติและปัญญา อย่างเด็กยังไม่มีเรื่องของ ราคะ ไม่มีเรื่องของอารมณ์ทางเพศ เพราะอะไรเพราะเขายังไม่มีการเสพเรื่องของพวกนี้ จะให้เขามาอยากรสชาติแห่งกามราคะไม่มีหรอก แต่เด็กก็จะมีความอยากอะไร อยากได้ในสิ่งที่มันปรารถนา เขาจะเสพไปตามสมบัติของเขา ผู้ใหญ่เคยได้เสพกามปุ๊บก็ ติดในรสชาตินี้เห็นไหม เมื่อติดปุ๊บก็เกิดตัณหา อยากได้ นะและต้องได้ ก็วุ่นวายกันไป เนี่ยโลกมันเป็นเช่นนั้น นะต้องเห็นภัยสิ่งเหล่านี้ นะ มีคนมาถามครูบาว่า ครูบาเอาชนะ นะ กามราคะ ได้ยังไง เอาชนะมันได้ยังไง ชนะมันก่อนมาบวช นะสละได้ก่อนบวชหรือยังไง เราบอกเราก็หอบราคะมาบวชทั้งนั้น แต่เราเห็นภัยของมัน นะ ถามว่าบวชแล้วมีราคะไหมมี แต่มีความอดทนเป็นเครื่องเผา เห็นภัยแล้วจะไม่หลงไหลไปกับมัน มีเหมือนกัน นะต่อสู้เหมือนกัน แต่อดทน นะจึงเห็นคำของพระพุทธองค์ที่ท่านบอกว่าความอดทนนี่แหละเป็นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นะอดทนต่อสู้นะอดข้าวอดหลับอดนอน ทำทุกอย่างนั่นแหละเพื่อที่จะเอาชนะราคะ นะ ไม่ใช่ปล่อยมัน นะฝืนใจพูดง่ายๆถ้ายังไม่เข้าใจคือการฝืนใจเพราะเรารู้ว่าสิ่งนั้นไม่ดี ไม่ถูกเราก็ฝืน ฝืนไม่ทำตาม นะ จิตสำนึกข้างในเนี่ยมีจิตสำนึกว่าเราบวชมาทำไม นะเขาเรียกว่ามีเป้าหมาย นะ เรียกว่าดำริชอบคือเป้าหมาย มีเป้าหมายที่ตรงต่อมรรคผลนิพพานครูบาท่านบอกว่าผู้ที่มีมรรคผลนิพพานเป็นแก่นสารเท่านั้น จึงจะทนอยู่ในเพศของนักบวชได้ โดยไม่พ่ายแพ้ เป็นผู้มั่นคงไม่หวั่นไหวในเป้าหมายของตน นะมีจิตสำนึกเสมอว่าเรานี่ไม่ได้บวชมานะเพื่อสิ่งอื่นเป้าหมายอื่น เราบวชมาเพื่อรู้ในสิ่งที่พระพุทธเจ้ารู้เท่านั้น นะ ไม่ได้บวชมาเพื่อหาสิ่งอื่น นี่คือเป้าหมาย เป้าหมายต้องชัดเจน การเป็นนักบวชจึงจะชัดเจน เนี่ย เราจะไม่หลงทางเพราะเรามีเป้าหมาย นะ ทุกขณะคือการปฏิบัติ เนี่ย เรียกความมั่นคงก็ได้ นะ เขาจะไม่หล่อๆแหละๆหรอกนะ คนที่มันเห็นภัยว่าตัวเองนี่จมอยู่ท่ามกลางทะเลมหาสมุทรมายาวนานเนี่ยนะ คิดดูความรู้สึกนะ ความรู้สึกของคนที่ ลอยคออยู่ท่ามกลางทะเลมหาสมุทร มองไปทิศใดก็มืดไปหมดไม่มีแสงสว่างแม้แต่น้อย นะ ไม่รู้จะไปหน้าจะไปหลัง ไม่รู้จะไปทางทิศทางใด ไหลไปตามกระแสน้ำเดี๋ยวก็มีพายุคลื่นใหญ่พัดไป เดี๋ยวก็มีน้ำนิ่งพอได้พักหายเหนื่อยบ้าง แต่เห็นแล้วว่าเรานี่มันลอยอยู่ท่ามกลางทะเลมหาสมุทรนี้มายาวนานแล้ว นะ ความสุขที่เราหาได้ก็เพียงแค่ คลื่นที่มันสงบลง คลื่นทะเลที่มันสงบลงเพียงให้เราได้ลืมตาอ้าปากได้หายใจหายคอขึ้นมาบ้าง แต่ก็ยังมืดแปดด้านไม่รู้จะไปหน้ามาหลัง เห็นภัยของตนเองว่า เรานี่หมดสิ้นหนทางแล้ว มันสุดหนทางที่จะไปต่อแล้ว นะ ได้ยินเสียงกู่ร้อง ของบุคคลบุคคลหนึ่ง นะ ซึ่งเราก็ไม่มั่นใจเลยว่าไอ้บุคคลที่กำลังกู่ร้องเราอยู่น่ะ สิ่งที่เขาเรียกเราไปน่ะมันจริงไหมมันมีจริงไหมท่านประกาศว่าเธอจงรีบมาทางนี้เถิด ทางนี้มีฝั่งอันเกษมอยู่ ทางนี้มีที่พัก มีฝั่งอันเกษมอยู่มีที่ปลอดภัย นะ เราไม่มั่นใจหรอก เราไม่มั่นใจเลยว่า ไอ้สิ่งที่ท่านเรียกมันจริงไหม ไม่ แต่เรามั่นใจว่าไอ้เราเนี่ย ลอยคออยู่ท่ามกลางทะเลเนี่ย ไม่มีทางรอด เรียกว่าเหนื่อยตายเปล่า เราจะไม่เชื่อความเห็นตัวเองต่อไปแล้วจะไม่หลอกลวงตัวเองแล้ว นะ เราจะยอม เชื่อพระพุทธเจ้าหรือเชื่อบุคคลที่กำลังเรียกเราอยู่สักครั้งหนึ่ง พยายามตะเกียกตะกายว่ายไปตามเสียงนั้น นะ เอาขานี่แหละตีน้ำว่ายไป เอามือนี่สาวไปเท่าที่แรงเรามี นะ สาวไปเรื่อยๆนะว่ายไปเรื่อย นึกท่าไหนออกว่ายท่านั้นแหละ เมื่อได้ยินเสียงจะว่ายไป นะยิ่งว่ายไปเสียงก็ยิ่งชัดขึ้น จากเสียงที่แผ่วเบา กลายเป็นเสียงที่ชัดขึ้นนั่นมันพออุปมาอุปไมยคาดคะเนได้ว่าเราเข้าใกล้เสียงเราเข้าใกล้ของผู้ที่เปล่งเสียงนั้นแล้ว มันพอที่จะคาดเดาได้ ยิ่งว่ายไปเรื่อยว่ายไปเรื่อย ปลายเท้าเราเนี่ย ฝ่าเท้าเราเนี่ย ได้สัมผัสกับผืนดินทั้งที่ตัวนี่จมน้ำอยู่ ยังไม่ขึ้นจากหนองน้ำนั่นเลย แต่เท้าเราเนี่ยได้สัมผัสถึงพื้นดินยิ่งมั่นใจว่าเรานี่มาถูกทางแล้ว คิดว่าคนประเภทนี้ จะแช่อยู่ในน้ำอยู่ไหม หรือจะพยายามตะเกียกตะกายตัวเอง ขึ้นไป ให้พ้นมาจากน้ำนั้น ความรู้สึกครูบาเป็นอย่างนั้นเลยนะ นั่นคือความรู้สึกของครูบา เราไม่รู้จะอธิบายยังไงหรอกความรู้สึกที่มีต่อพระพุทธเจ้า ก็ขออุปมาอุไมยอธิบายแบบนี้แล้วกัน คนที่เห็นคุณของพระพุทธเจ้า ความรู้สึกไม่ต่างจากครูบา ไม่ต่างกันหรอก คนที่เห็นโทษเห็นภัย นะ เขาไม่ ย้อนกลับไปหรอกครูบาถึงบอกว่าผู้ที่มาปฏิบัติธรรมผู้ที่มาบวชอยู่เนี่ยอย่างแม่ชีทั้งหลายพระทั้งหลายเนี่ย ท่านจะมาบวชเพื่อมาทำลายตัวเองจริงหรือ แต่ละคนเนี่ยทิ้งสิ่งที่ตัวเอง มีมานะ เรามาแสวงหาอะไร ไม่ใช่มาแสวงหาธรรมะหรือ นะ หรือบวชมาเพื่อ เลี้ยงชีพแค่นั้นเองเนี่ย คงไม่มีใครบวชมาเลี้ยงชีพหรอกมั้งสึกจะเป็นฆราวาสยังดีกว่า